สวัสดีค่ะ Utka.J ค่ะ วันนี้นะคะเจก็จะพาทุกคนนะไปชมตลาดนัดนะคะ เป็นตลาดผักผลไม้ในต่างจังหวัดของตุรกีนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแล้วเนาะ ผักผลไม้ละลานตามากๆเลยค่ะ แต่จะพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรขายมั่งนะ แล้วก็สภาพบรรยากาศนะคะของคนตุรกีเนี่ยเขาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
Yes อันนี้เชอร์รี่ ลูกพีช ค่ะ ต้นห้าลีลา ต้นสีทองก็ห้าลีลา ต้นปั้นดินเผานะคะ ก็เอามาขาย จะมีต้นกล้ามาขาย
Benim kızım beden öğretmeni. Ne maşallah. Öğretmeni e, bu yanlış anlamadan. O bir e, öğretmenler gibi aynı maaş alıyorlar. Vallahi. Benim kızım on dört milyar verdim abisi de.
นี่เอาไป ปลูก อ่าอันนี้เป็น เอ่อ เมลอนนะคะ
Böyle domatesleri, patlıcanları al, şunlara bak.
โอ้ บุยุก นะ
Bu pazarda her yerde olmaz.
ใหญ่จังเลยอ่ะ
Ha,
อ่า
bak bak.
โอ้ เอ่อ ne kadar
beş lira kilosu.
โอ้ เดี๋ยวอันนี้คือยี่สิบบาทเองนะคะ ทุกคนใหญ่มาก Teşekkürler.
Ha.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
นี่เป็นชีสนะ ที่นี่ขายชีสกันแบบแบบนี้เลยนะคะ มีหลายหลายรูปแบบให้เลือกด้วยนะ นี่ก็จะเป็นแบบชีสที่เขาทำมาเองนะคะ ชาวบ้านก็จะเอามาขายเลยนะ ผักที่นี่ถูกนะคะ กิโลละห้าลีราเท่านั้นเองนะ แต่ละอย่าง แล้วก็มันฝรั่งนี่คือหัวหอมคนคนตุรกีใช้เยอะมากหัวหอมนี่กิโลละไม่ถึงสิบบาทนะคะ สองจุดห้าลีราก็ประมาณ เจ็ดแปด บาทเอง
Buyurun beş lira, beş lira, beş lira. dört kilo lira.
Who's there? So what's your ocean this show?
Chestnut นี่กระเทียม แต่กระเทียมที่ตุรกีเจว่าแพงอยู่นะ อันนี้คือกิโลละสิบห้าลีรานะคะ ตอนนี้มะเขือเทศน่าจะคือหน้าร้อนแล้วเนี่ยเป็นหน้ามะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศจะถูกมาก ก็ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็เชอรี่แดงฉ่ำกระหน่ำซวงมากๆเลย เนี่ยเชอรี่ตัวแบบลูก เอ่อแอปริคอตแบบนี้นะคะ เจ็ดจุดห้า ลีราใหญ่มากนะทุกคน ใหญ่มากเลย แล้วก็อร่อยมากนะคะ ถ้ามาหน้าหน้าเขาอะคือ ลูกจะใหญ่แล้วก็หวานมาก โอเชนบอโชยอะ ข้าวโพดสิบ สิบลูกนะคะ แปดสิบบาท ห้าลูกสิบ เมลอนที่นี่หวานมากนะคะ หวานฉ่ำ ต้องมาลองทานนะคะ เมลอนจะออกหน้าร้อนเหมือนกัน ก็ผลไม้หน้าร้อนนะ มีเยอะมากๆนะคะ ตุรกีถ้าเกิดเป็นหน้าหน้าหนาวนะ เขาจะมีเป็นแบบเป็นพวกแอปเปิลซะส่วนใหญ่นะคะ ที่จะได้กิน ถ้าหน้าร้อนนะผลไม้จะออกเยอะมากนะคะ หน้าร้อนก็มาช่วงนี้ได้เลยนะคะ ช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาอะไรอย่างเงี้ย ของกินจะล้นๆเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นถั่วแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เยอะมากนะคะ ถั่ว ก็เอาไปผัดไป ทำอะไรได้หลายอย่าง มูมิชเนี่ยโฮชิชตกะเพียดเลย เดชเวอร์ชัน อันนี้เป็นวอลนัท วอลนัทขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละยี่สิบเทเล อันนี้คือยังไม่ได้แกะเนาะ อันนี้เป็นกิโลละสามสิบเทเลนะคะ ขายแบบนี้เลย น่ากินมากนะ แต่เราขี้เกียจแกะไปซื้ออันที่แบบแกะแล้วดีกว่า นี่หอมใหญ่ก็ซื้อกันเป็นล่ำเป็นสันนะคะ เพราะว่าหอมใหญ่อะเป็นอาหารอาหารวัตถุดิบหลักนะคะ ของอาหารตุรกี ข้าวโพดเพิ่งออก นี่นะคะ ก็แบบมียาวเลยนะ ตัวนะโช เค เอฟ ซี <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหม เรามาเจอ เค เอฟ ซี ด้วยนะคะ <laughs> คุณลุงก็มาอยู่ตุรกีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แซวแซวช่วงฤดูร้อนนะคะ แตงโมกับเอ่อเมลอนนะคะ ก็จะค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีแบบทรงยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทรงกลมๆแบบนี้ หวานฉ่ำเหมือนกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งสตรีทฟู้ดนะคะ เรียกว่าซิมิต มาทานรองท้องได้นะ โอ้อยากได้อันนี้อ่ะ ลูกพีชนะคะ Это, это пакет семь или килограмм семь? โอ้ค่ะคนบอชยับแล้วกะลูกใหญ่มาก
Bir kilo daha elma ver, beş lira.
สามสิบห้าบาท
Надо красный.
Надо красный.
Мигрос продал очень вкусный, когда-то помню, белек.
Белеки?
Две штуки купили.
Вишня.
Buyurun, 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 elma, sarımsak. Buyurun, buyurun, buyurun efendim, buyurun. Sarımsaklar kalite, buyurun.
Biraz daha böyle e, beyaz sütlü istiyor.
Tamam tutsun da ben açayım onu.
Beş tane alacağız zaten. Kaç tane oldu?
Ha, abi beş.
Beş?
Beş abla.
โอเค
Buyur abla.
Teşekkürler. อันนี้คือห้าฝักนะคะสี่สิบบาท เดี๋ยวเอาไปต้มเองเพราะว่าที่ที่ที่โคป้านะโคตรแพงเลยอะ่ะ ต้มแล้วขายฝักละเจ็ดเจ็ดลีล่านะคะเจ็ดลีล่าคืออันสีไปก็ประมาณยี่สิบแปดบาท
Yerli, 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 buyurun, buyurun.
Yerli.
Gel, gel, fasulyeciler, fasulyeciler. Hadi bu fasulyeciler.
Друг друга мешают.
ของแห้งนะคะ ก็มาขายเป็นถั่วต่างๆเนี่ยถ้าเกิดตุรกีนะ ไข่เปลือกสีเหลืองนี้นะคะ จะแพงนะ เป็นเป็นไข่แบบเหมือนไก่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะมะกอกก็มีขาย ชีสเนยนะคะ มีขายหมดเลยเนี่ยอันนี้งานไม้ก็ขาย Merhaba. เออ
Ahmet ne geliyor?
โคค่ะ
Haydi zekat, haydi zekat, ses, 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 ses.
Aa, Teltim! Teltim sen yaşıyor musun Teltim?
Evet, poşet vereyim teslimat olur. on lira. Aleyküm selam abi. Problem yok.
Sonra?
มีลูกใหญ่มากๆเลย Teşekkürler.
Şimdi bozdurabiliyoruz bak.
นี่เราเจอผักชีนะคะ ดีใจมาก เดี๋ยวเอาไปแล้ว แล้วก็เจอเป็นคะน้า
Erdal beş lira versene.
ได้มาแล้ว เป็นไงบ้างคะทุกคนนี่เจก็พามาเดินนะคะ เป็นตลาดสดตลาดนัดนะคะ ของตุรกีนะ อันนี้ก็คือเป็นตลาดของเมืองเล็กๆนะ มันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ถ้าเกิดเป็นตลาดเมืองใหญ่ๆ อิสตันบูลอังการาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใหญ่โตมโหฬารเดินแบบเดินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเอ่อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ เจก็เอามาฝากกันเนาะให้มาดูว่าผักผลไม้ที่ตุรกีนะคะเขาขายอะไรบ้างนะ แต่ว่าที่นี่เขาก็ไม่มีพวกเนื้อปลาหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์นะคะ อาจจะต้องไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ยังติดตาม <laughs> ดูกันมาจนจบนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
Geldi.
Merhaba, hangi kakao kusiyas?
Neli bunlar?
Sade kakao, limon, e, şeftali, aronya, çilek.
Hı.
Şokolat?
Hı hı.
Vanilla?
Vanilya.
Ah, ne ne ne. Ee, это что?
Фрукты какой-то. Neydi o meyvenin adı?
Aronya.
Arunya.
Aronya. Aronya ve клубника. Çilek mi?
Yes. Evet.
Okey. <laughs> นี่เราเอาอารุณยาคือผลไม้อะไรไม่รู้นะดำๆ Что хочешь?
Dünya, limon.
Дыня.
Что хочешь?
Дыня. Дыня или апельсин это?
Kavun değil mi o?
Şeftali.
Şeftali mi? Ha.
Evet.
Persik. Evet, evet, persik.
Yeterli mi?
Yeter.
Sos fıstık.
Sos, hangi sos?
Çikolata.
Şokolat?
Aynen.
İyi, iyi.
Çuçut.
Biraz.
Ha, biraz biraz. Evet.
Fıstık.
Fıstık. Evet.
Turist mi?
<laughs> Turist. Taylandlıyım. Teşekkürler.
Ne kadar?
Ee, beş lira yeterli.
นี่ local ไอศครีมมานะคะเชิบๆนี่เป็นร้านนี้เลยค่ะ
Kolay gelsin.
ว้าว Teşekkürler. Kolay gelsin. Teşekkürler. นี่ไอติมมานะคะ เดี๋ยวจะลองชิม อืม นี่นะคะเราจะมีสามรส สีดำเป็นอ่ะ что такое это? อารุณอารุณอะไรก็ไม่รู้คือผลไม้อะไรก็ไม่รู้คุณหมอก็ไม่รู้นะคะ แล้ว ก็จะ
Я тоже не слышал, что.
คุณหมอก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะคะ Ты видишь меня? Меня видишь?
Да, до нас люди тоже не знают, что такое. <laughs> Он говорит, это фрукты такой.
มีลูกค้าก่อนหน้าเจนะคะ คนหนึ่งสองคนนะคุณป้านะเขาก็ถามว่ามันคืออะไรเหมือนกันเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันคือผลไม้ประเภทไหนนะ แล้วก็สีชมพูเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็สีส้มอ่ะเป็นลูกพีชนะ แล้วเขาก็มีซอสเอ่อช็อกโกแลตให้ด้วยซุปเปอร์เซต
Evet.
อ๋ออันนี้คือห้าลิรานะคะ ก็ประมาณเอ่อสิบแปดเก้าบาทเท่านั้นเองนะ มันก็ไม่ใช่เป็นแบบไอศครีมแบบตุรกีแท้ๆนะคะ ที่มันจะเหนียวเหนียวเนาะอันนี้ก็เป็นไอศครีมแบบธรรมดา ตอนนี้ตอนนี้จะต้องรีบกินก่อน ไม่ใช่คริสเนี่ยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
I was up and about, ready to go out. But then I thought, man, what's the point? There are roads filled light, tears are running fast.